เสียงมันไม่มี กำลังคอยเสียงอยู่ คอยนิดนึง วันอาทิตย์ เป็นวันสำคัญนะลุงนะ เราจะได้ มาปฏิบัติธรรม ร่วมกัน บางครั้ง เราอยู่ที่บ้าน บางวันเรา ตามใจตัวเราเอง ทั้งทั้งที่รู้ว่าการปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งที่ดี ควรทำสม่ำเสมอ แต่บางครั้งเราก็ กำลังใจเราอ่อน เรามักจะมีข้ออ้าง มีเงื่อนไขให้กับตัวเอง จนกระทั่งข้ออ้างและเงื่อนไขนั้น ขวางหนทาง ที่เราจะเข้าถึงพระธรรมกาย ข้ออ้างนั่นก็คือ เหนื่อยมั่ง ง่วงมั่ง ไม่พร้อมมั่ง ซึ่งอันที่จริงเราเพียงแค่ นั่งหลับตาและทำใจนิ่งๆพักผ่อน พักผ่อนอย่างมีสติ พักผ่อนแบบอริยะ แค่นั้นเราก็จะได้ความสดชื่น กลับคืนมา แม้ว่าเราอาจจะนั่งหลับบ้าง ตื่นบ้าง ก็อย่างนั้น แต่เราก็จะได้ความสดชื่นกลับคืนมา แล้วก็ จะได้ความสม่ำเสมอ จนกระทั่ง สามารถ เข้าถึงพระธรรมกายในตัวได้ เพราะฉะนั้นบางครั้งที่เรามีข้ออ้างเนี่ย อาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมา ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ย การนั่งปฏิบัติมันก็ไม่สม่ำเสมอ ปล่อยให้การเข้าถึงธรรมล่าช้า ดังนั้นเราก็จะต้อง มาอาศัยวันอาทิตย์นี่แหละมาประชุมรวม พร้อมกัน มานั่งกันพร้อมๆกันเนี่ย พลังหมู่จะทำให้เกิดพลังในการ เห็นแจ้ง แล้วก็จะ ชดเชย การปฏิบัติธรรมกระพ้องกระแพงของเราในแต่ละ วันที่ผ่านมา ได้ดีทีเดียว อีกทั้งจะได้ เป็นการ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในการที่ได้เห็น เพื่อนสหธรรมิกของเรา ได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกัน กำลังใจ ก็จะเกิดขึ้น ซึ่งกันและกัน อยู่ที่บ้านบางทีเรานั่งนิดนึงง่วงแล้วก็นอน หรือเมื่อยเราก็พัก แต่ถ้าเรามานั่งรวมกัน พอเราลืมเราเมื่อยเราลืมตาขึ้น เราอยากจะพัก แต่เมื่อเห็นเพื่อนก็ไม่พัก เราก็จะได้มีกำลังใจ นั่งหลับตากันต่อไป การทำอย่างนี้บ่อยๆไม่ช้า ใจก็จะ คุ้นเคย กับศูนย์กลางกาย อาทิตย์นี้ เราได้ความสงบ แค่ห้านาทีสิบนาที ในหนึ่งชั่วโมงมันก็ยังดี มันฝึกฝึกตรงนี้บ่อยๆไม่ช้าเราจะไปถึงจุดแห่งความสงบได้เร็วขึ้น แล้วก็นานขึ้น แต่ดีที่สุดก็คือต้องนั่งปฏิบัติทุกๆวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ วันอาทิตย์เราก็มานั่งรวมกัน ฟังธรรมไปด้วย ปฏิบัติธรรมไปด้วย ธรรมะของเราก็ จะก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกระทั่งถึงจุดจุด แห่งการเข้าถึงพระธรรมกาย เป็นพยานในทาง พระพุทธศาสนา พระธรรมกายมีจริง เป็นของดีจริง ซึ่งเราได้เข้าถึงแล้ว พิสูจน์แล้ว และพร้อมที่ จะนำประสบการณ์ภายในที่เราเข้าถึง ไปแนะนำต่อผู้มีบุญต่อชาวโลกทั้งหลาย ด้วยความมั่นใจ มั่นใจเพราะเราได้พิสูจน์แล้ว ว่าเป็นสิ่งที่มีจริงดีจริงๆจะซักจะถามอะไรเราเราก็ไม่อับจน ในสภาวะสภาวะธรรมที่เราได้เข้าถึง เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมา อย่างต่อเนื่องปีเศษนี้เนี่ย มันเป็นเครื่องยืนยันว่า คนยังไม่รู้จักธรรมกายเนี่ยมีเยอะ เยอะกว่าคนที่รู้จัก หกสิบล้านคนในประเทศ ยังรู้จัก ธรรมกายไม่มาก สำหรับฆราวาสก็ยกเอาไว้ แม้พระเณรเองสามแสนกว่าองค์ ก็ยังรู้จักธรรมกาย ไม่มาก ไม่รู้ว่าคืออะไร มีในพระไตรปิฎกไหม มีใครเข้าถึงไหม เข้าถึงอย่างไร จนกระทั่งเกิดความเห็นเป็นขัดแย้งกัน ความขัดแย้งนั้น บางคนก็ถึงในระดับระดับเป็นมิจฉาทิฏฐิทีเดียว บางคนขัดแย้งแล้วก็อยู่เฉยๆไม่เชื่อแต่ก็ไม่ลบหลู่ แต่บางคนไม่เชื่อแล้วก็ค้าน แล้วก็ไม่ยอมทดสอบพิสูจน์ ตรงนี้แหละเป็นหน้าที่ของลูกทุกคน ที่จะต้องปฏิบัติให้เข้าถึง นอกจากดีสำหรับตัวเราเองครอบครัวเรา ผู้ใกล้ชิดแล้ว มันยังดีต่อโลก เราจะได้ไปยืนยันเขาว่ามันมีจริง พิสูจน์ได้จริงๆโดยวิธีการง่ายๆฉันเป็นคนธรรมดาเช่นเดียวกับเธอมีมือมีเท้านี่อย่างเธอ ฉันยังทำได้เข้าถึงได้ อย่างมีความสุขสดชื่น ทั้งๆที่ฉันไม่เคยเชื่อเลยว่า ฉันจะมีโอกาสที่อย่างนี้ ได้เข้าถึงอย่างนี้ เธอเกิดในยุคเดียวกับฉัน มีทุกอย่างสมบูรณ์เหมือนฉัน หรือยิ่งกว่าฉัน เธอน่ะทำได้ ถ้าเธอได้ทำ ไอ้คำพูดอย่างนี้จะเกิดขึ้น และมีพลังต่อเมื่อ เราเข้าถึงนะลูกนะ ถ้าเราเข้าไม่ถึงเนี่ยมันพูดไปยังไงเนี่ย ถ้าเขาย้อนถามมาทีเดียวอะ และเธอเห็นแล้วหรือเนี่ย มันเป็นคำถามที่เจ็บปวดทีเดียวสำหรับเรา หลวงพ่อเชื่อว่าลูกทุกคนเนี่ย มีความคิดเช่นเดียวกับชาวโลกทั้งหลาย ที่อยากเข้าถึงความสุขที่แท้จริง อยากบรรลุธรรม อยากมีอิสระพ้นจาก กิเลสอาสวะ สิ่งที่มาบังคับบัญชาเรา เราอยากเป็นตัวของเราเองที่สมบูรณ์ เสวยสุขแสวงหาความสุข หรือได้รับผลแห่งความสุขด้วยตัวของตัวเองโดยไม่ พึ่งพาคนสัตว์สิ่งของ เราอยากมีอย่างนี้นะลูกนะ สิ่งนี้นะมันรวมประชุมอยู่ในธรรมกาย มันมีอยู่ในตัวของเรา มันจะเข้าถึงได้ต้องอัตตาหิอัตโนนาโถ ต้องทำ ทำด้วยตัวของเราเองนะมันถึงจะเข้าถึง ถ้าเราไม่ทำด้วยตัวของเราเองแล้วมันก็เข้าถึงไม่ได้ มันไม่มีทางเลือกอื่นใด หลวงพ่อพยายามหาทางเลือกอื่น เพื่อลูกได้เข้าถึงธรรม เช่นให้ไปกินก๋วยเตี๋ยวมั่ง ให้ไปเที่ยวมั่งให้ ดูทีวีมั่งอะไรมั่งเพื่อจะได้เข้าถึงธรรม แต่ให้ลองทำไปแล้ว มันก็เข้าไม่ถึง มันต้องมาจับนั่งหลับตาอย่างนี้แหละ ไม่มีวิธีอื่นใดนอกจากทำด้วย ตัวเอง ทำใจหยุดใจนิ่งนะลูกนะถึงจะเข้าถึงได้ เพราะฉะนั้น ทุกอาทิตย์ อย่าขาด มาที่นี่ มาร่วมประชุมปฏิบัติธรรมกัน เพื่อ เราและโลก อยู่ที่บ้าน แล้วก็ นั่งให้มันสม่ำเสมอ ให้เป็นนักศึกษาสิจ๊ะ อยากรู้กล้าอยากรู้ อยากเห็น ขวนขวายตัวเองเพื่อให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ภายใน ต้องกล้าหาญอย่างนี้อย่างแรงกล้า เหมือนเป็นทั้งหมดของชีวิต อย่างนี้แหละจึงจะ เข้าถึงได้ จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเรา และต่อโลก เมื่อเราเข้าถึงธรรมกายแล้วเนี่ยความหวั่นไหว ต่อกระแสทั้งปวงมันก็ไม่จะเกิดมันก็ไม่เกิดขึ้นกับเรา เหมือน มหาทุกตะ ขอทาน ในสมัยพุทธกาล ที่เข้าถึง พระรัตนตรัยภายใน ถึงพระธรรมกาย เห็นชัดแจ่มทีเดียว เป็นธรรมกาย ใสแจ่มกระจ่างตลอดเวลา ยี่สิบสี่น ยากจนทรัพย์ภายนอก แต่สมบูรณ์ด้วยทรัพย์ภายใน จนไม่ต้องการอะไรในโลกนี้นะ พระอินทร์สมบัติมันล่อโลกียทรัพย์มันล่อ มาทดสอบ ยังไม่ทำให้มหาทุกตะนั่นนะ หวั่นไหวได้ ไอ้ที่ไม่หวั่นไหวเพราะเข้าถึง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระรัตนตรัยนะ สองพันห้าร้อยกว่าปีโน้น มีบุคคลเช่นนี้เกิดขึ้นในโลก ยุคนี้ มันเป็นยุคของเรา โลกอยู่ในกำมือเรา มันแล้วแต่เรานะ แล้วแต่ใจของเราจะให้โลกเป็นเช่นใด โลกว่าจะเป็นเช่นใดก็แล้วแต่ใจของเรา ถ้า เรา เข้าถึงพระธรรมกาย ถึงพระรัตนตรัย เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมกาย เราก็จะมีหัวใจเช่นเดียวกับมหาทุคตะท่านนั้นเลย ขัดสนแต่ทรัพย์ภายนอก แต่เราสมบูรณ์ในทรัพย์ภายใน ที่ยิ่งใหญ่กว่าสมบัติจักรพรรดิ สมบัติเทวดา มันยิ่งใหญ่เหลือเกิน หลวงพ่ออยากให้ลูกได้สมบัติอย่างนี้ แต่เราต้องร่วมมือกัน ว่าอย่างไรก็ต้องว่าตามกัน ไปนั่งธรรมะทุกๆวัน ถ้าวันไหนที่ขี้เกียจก็นึกถึงคำ ที่หลวงพ่อพูดด้วยเสียงแหบแห้งอย่างนี้แหละ สายเสียงมันยังไม่ดีเลย แต่หัวใจดี มีความปรารถนาดี รักลูกทุกคนอยากให้เขาถึง นึกถึงถ้อยคำที่เกิดจากเสียงแหบแห้งในวันนี้เนี่ย แล้วลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตา ขจัดความเกียจคร้าน ในการนั่งธรรมะ และไปนั่งธรรมะเลย นั่งขัดสมาธิคูบัลลังก์ ดำรงสติมั่นใจหยุดอยู่ภายใน อยู่กับเนื้อกับตัวของเรา ความขี้เกียจ แก้ได้ โดยคาถาสองตัว คือขยัน ขยันนะ ขยันได้ขยันได้ความขี้เกียจมันก็จะ ล่มสลายไปเลย ทำจนติดเป็นนิสัย เป็นกิจวัตร เหมือนเราอาบน้ำอาบท่าล้างหน้าแปรงฟันอย่างนั้นแหละ ว่าเราทำเราต้องทำทุกวันจนเป็นนิสัย ไม่ทำไม่ได้ หรือนึกเหมือนอากาศที่ขาดไม่ได้นะ เราจำเป็นต้องหายใจทุกวัน ถ้าไม่หายใจเนี่ย เราก็ตาย การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันแหละ ให้ มีความสำนึกอย่างนี้ ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิต ไม่น้อยกว่าอากาศ หรือยิ่งกว่าอากาศ อากาศขาดได้ แต่ใจแทบขาดถ้าไม่ได้นั่งสมาธิต้องคิดอย่างนี้นะลุงนะ ถ้าเราขาดอากาศเราแค่ตาย แต่ธรรมะของเราจะติดตามตัวเรา แม้ตายแล้วมีชีวิตใหม่หลังจากตายแล้ว ชีวิตอันยาวนานที่มีความผาสุก ด้วยการเข้าถึงธรรม จะติดตามตัวเราไป ทุกชาติเลย ตลอดเส้นทางแห่งการเดินทาง ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เพราะฉะนั้นพระเจ้าถึงถึงให้ สละชีวิตเพื่อ ธรรมะ เพื่อการปฏิบัติธรรม เพื่อเข้าถึงธรรม เพื่อเห็นคุณค่าว่าธรรมะนี่มันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดๆทั้งหมด เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์มานั่งกันนะลุงนะ ธรรมดาเราก็นั่งกันที่บ้าน เราจะได้มี เรื่อง คุยกัน เกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ภายใน เมื่อเรามาเจอกันที่วัด พระโอเมื่อคืนนี้นั่งดีจังเลย ไม่เคยนั่งดีอย่างนี้มาก่อนเลย ใจมันลุกบูบไปเห็นแสงสว่าง เห็นดวงธรรม เห็นองค์พระ เออเข้าใจแล้วที่หลวงพ่อท่านว่าแสงสว่างภายในเป็นอย่างไร องค์พระเป็นอย่างไรดวงธรรมเป็นอย่างไร เราก็จะได้มาพูดมาคุยกัน เหมือนหมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่ง หลวงพ่อจำจังหวัดไม่ได้ชัยภูมิเลย ศรีสะเกษก็จำไม่ได้ละ ทั้งตำบลเลย เป็นตำบลบ้านกัลยาณมิตร ที่เจ้าอาวาสวัดนั้น เป็นผู้นำ นำสาธุชนทุกคนในบ้าน หมู่บ้านเปิดบ้านกัลยาณมิตร รักษาศีลห้า ปฏิบัติธรรมกัน แล้วเขามีกติกา ถ้าหากว่าใครไม่ไปปฏิบัติศีลห้า ต้อง สร้างกุศลวิวัฒน์ บริจาคทรัพย์ห้าร้อยบาท เตือนความไม่จำหรือเตือนความ ไม่ขยันนั่นแหละให้ขยันขึ้น มันมีแล้วนะ ไม่ใช่บ้าน กุลุละ ในสมัยพุทธกาลเท่านั้น ปัจจุบันนี่แหละเดี๋ยวนี้แหละ รายงานมาเมื่อวานเนี่ย สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว